เลเวลสามแล้วไปดูครับนี่ตอนนี้โปเกม่อน deck ของเราจะมีอยู่เท่านี้นะครับหกตัวมีลัตต้าซ้ำตัวหนึ่ง เฮ้ยได้ลัตต้าซ้ำมาด้วยเหรอวะ โอเค เดี๋ยว ปั่นจักรยานแล้วฮะ เพื่อความปลอดภัยเราจะ หยุดไว้ก่อนเดี๋ยวเจอมอนค่อยเปิดใหม่นะฮะ อ่านี่เรากำลังปั่นจักรยานชิวๆกันอยู่นะครับ <laughs> ปั่นอยู่ในหมู่บ้านยังไม่เป็นไรฮะ โอ้ ผมจะ ไปที่จุดโปเกสต็อปนะครับ มันบอกว่าอยู่ตรงนี้ กดยังไงวะเนี่ยทำไมกดไม่โดนนี่โปเกสต็อป เขาบอกว่าโปเกสต็อปเนี่ยมันจะมี ของมี item นะครับอันนี้คือวัดโคนอนอยู่แถวบ้านอยู่แถวบ้านผมนะฮะ ก็ถ้าใครยังงงอยู่ก็ กดเข้ามา อ่า level up จะได้บอลเพิ่มนะครับ ถ้าใครยังงงว่าเล่นยังไงกดเข้าตรงกลางนะครับลูกบอลแล้วกดตรงทิศ นี่มันก็จะมีสอนว่า สัญลักษณ์อะไรคืออะไรนะอันนี้คือโปเกสต็อป นี่เขาบอกว่ามันจะมีสิทธิ์ได้โปเกบอลเพิ่มได้ item อะไรนะฮะ เนี่ย ไปถึงมันก็จะมีให้สุ่ม อันนี้เป็นยิม สัญลักษณ์ยิมนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย มีสัญลักษณ์อันนี้อันนี้ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆเราต้องเริ่มไปด้วยกัน เดี๋ยวผมลองขี่อยู่ในหมู่บ้านก่อนเขาบอกว่าพวกโปเกม่อนมันจะอ้างอิงตาม สภาพ สภาพอากาศสภาพแถวนั้นนะครับบ้านผมมีมีแต่หนูมีแต่นก อ่ะวนกลับ เดี๋ยวขี่ออกไปข้างนอกดูนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอแล้วค่อยต่อกันอีกรอบ ระหว่างทางเราก็เจอกับป๊อปโปอีกแล้วนะครับ มอนมันจะเกิดตรงตามที่พุ่มไม้ครับที่มีใบไม้เดี๋ยวเราจะปั่นไปเรื่อยๆครับ นี่ผมปั่นจักรยานอยู่เนี่ยในแมปแม่งยังเดินอย่างช้าเลย เอาแล้วแล้วผมเจอ ตัวใหม่อีกแล้วครับ ผมต้องหยุดจับแล้ว ชื่อ คนอื่นมองแม่งเหมือนเป็นคนบ้าเลยฮะ นี่เจอพาราสครับ จับดิ เฮ้ย ต้องลงจอดจักรยานด้วยเหรอเนี่ย จอดจักรยานแป๊บ เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ